กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะ มาดูตลาดหุ้นกันค่ะ ปิดทำการซื้อขายแล้วนะคะ วันนี้ปิดอยู่ที่ 1,497.40 จุดค่ะ SET Index บวกขึ้นมา 1.457 นะคะ 1.45 จุดค่ะ โดยมีมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยทั้งสิ้นวันนี้ 34,000 ล้านบาท 5 อันดับหลักทรัพย์ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มของธนาคารพาณิชย์คละเคล้ากันไปนะคะ รวมไปถึงตัวของ CPALL ที่ยังคงขยับขึ้นต่อเนื่อง และมีทัสโก้นะคะสำหรับกลุ่มยางมะตอยที่ขึ้นมาถึง 5% ค่ะ ภาพของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนหุ้นไทย rebound ขึ้นมานิดๆหน่อยๆแบบนี้ไปต่อได้ไหมนะคะ ช่วงนี้พูดคุยมุมมองกับทางด้านของกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ พูดคุยกันอยู่กับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เซ็ตปิดบวกนะคะ บวกขึ้นมาได้นิดๆหน่อยๆนะคะ
ครับ
ค่ะ คุณนิพนธ์ดูสัญญาณแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
สัญญาณก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานที่เราบอกว่ามันมีสัญญาณซื้อนะครับ
ค่ะ
อ่อนๆที่จะทำให้ SET rebound ได้นะครับ วันนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะครับโดยการเปลี่ยนกลุ่มเล่นนะฮะ
ค่ะ
มาอยู่ในกลุ่มสื่อสารนะฮะ
ค่ะ
สื่อสารก็จะดูดีนะฮะ
ค่ะ
คาดว่าหุ้นในไตรมาส 3น่าจะเป็นกลุ่มสื่อสารนะครับถ้าดูลักษณะแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น SET Index ก็จะสามารถ rebound ได้นะครับ 1,500 นะครับ 1,510 นะครับอะไรเงี้ยได้นะครับลงข้างล่างก็เป็น 1480 1460 นะครับ
ค่ะ
ก็ลงก็ยังได้อยู่นะครับ
ค่ะ
ลงนี่ก็ต้องมีเรื่องที่แบบเรื่องร้ายๆนะฮะซึ่งเรายังมองไม่เห็นว่าเรื่องอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นตลาดก็ยังอาจจะ sideway สลับตัวเล่นอยู่แถวนี้นะครับโดยวันสำคัญพรุ่งนี้ก็ปิดให้ได้ 1495.22 นะครับ
ค่ะ
ก็จะรอดไปอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ
ต้อง ค่ะ
ก็ว่าสัปดาห์ต่อไปว่าจะปิดได้อยู่ไหมนะฮะถ้าปิดได้อยู่ก็ยังอยู่นะฮะคงไม่ได้คาดหวังของการที่จะขึ้นแรงๆ
ค่ะ ค่ะ ก็คือตลาดเป็น
นะครับ
sideway แบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เป็น sideway ลงมา sideway ก็ sideway ก็ถ้ามีข่าวร้ายก็จะลงต่อนะฮะถ้าไม่มีก็จะ sideway ออกข้างนะครับ
ค่ะ
ออกข้างไปแล้วก่อนที่ก็จะลงนิดแล้วก็จะวิ่งขึ้นกลับอะไรทำนองนั้นนะครับ
ค่ะ ก็ดูแล้วตลาดอาจจะ sideway แบบนั้นนะคะ แล้วก็ลุ้นกันต่อสำหรับสัปดาห์หน้า
ครับเล่นยากฮะ มันก็เล่นยากสำหรับการเล่นหุ้นนะครับมันค่อนข้างยากทีเดียวแหละนะฮะคือเขาเรียกตลาดไม่มีทิศทางนะฮะแล้วก็ถ้าลงก็บอกว่าถ้าจะขายหุ้นก็ไม่รู้จะขายหุ้นอะไรเพราะมันก็ลงมาเยอะแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ติดกันสูงแล้วนะฮะถ้าจะซื้อหุ้นอะไรก็ซื้อก็ไม่ได้สามารถคาดหวังได้ว่ามันจะขึ้นแรง
ค่ะ
มันก็เหมือนกับว่าซื้อไปแล้วก็เล่นสั้นมันก็ไม่ไปไหนมันก็วนไปนะครับวนไปวนมาวนไปวนมานะครับอยู่แถวๆเนี้ยนะครับก็เป็นเฉพาะผู้ที่มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ในตลาดก็จะมาเทรดกันไม่ว่าเป็นสถาบันในประเทศนะครับเป็น prop trade นะฮะหรือว่าเป็น Marketing อะไรพวกนี้นะครับ ก็
ค่ะ
volume มันก็น้อยไปที่จะเป็นขาขึ้นนะฮะ
ค่ะ ตลาด sideway แบบนี้นักลงทุนควรกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีคะ
เรายังเหมือนเดิมนะครับตลาดพวกนี้ก็คือถ้าคนยังเล่นอยู่ก็ต้องเล่นสั้นๆนะฮะ
ค่ะ
นะครับก็ยังอยู่ในหุ้นพื้นฐานอยู่นะครับ
ค่ะ
ให้ดูไปที่ รอบนี้ถ้าเราดูนะก็จะเป็นตัวของ Jazz นะครับกับ CPF นะฮะ
ค่ะ
อย่างสองตัวนี้ยังสามารถที่จะมี upside ขึ้นต่อไปได้อีกนะฮะ
ขออนุญาตดูกราฟให้ทีละตัวนะคะ มาที่ตัวของ Jasmine ก่อนนะคะ
จัสมินนะครับขึ้นมาก็
ราคาล่าสุดอยู่ที่5บาท60 สตางค์ค่ะ เป็นแท่งเขียวมาติดต่อกัน
3แท่งแล้วนะครับแถวนี้ก็ต้องย่อนิดหนึ่งนะครับ5.60
3แท่ง
บาทเป็นแนวต้านนะครับแต่เป็นแนวผ่าน5.70 บาทเมื่อไหร่นะฮะก็จะเป็นแนวโน้มขึ้นนะครับ ขึ้นไปได้ถึงนะครับ7บาทนะฮะ7บาท7.20 บาทดูจะแถวนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็ยังขึ้นได้ต่อเนื่องอยู่นะครับ
ก็คือคนมีสามารถที่จะ let profit run ได้ คนไม่มีซื้อยังทันไหมคะ
ใช่ฮะ อันนี้เราแนะนำให้ซื้อตอนเบรกเลยก็ได้5.70 บาทเบรกแล้วค่อยซื้อก็ได้นะครับ
ก็คือดูที่5บาท70 ถ้าหากว่าผ่านได้ก็ follow buy นะคะ
แต่ดูนิดนึงนะครับว่ามัน follow ตรงไหนนะฮะ
ค่ะ
follow ตรง5.70 บาท 5.75 เนี่ยเป็น follow buy นะฮะ
5บาท75 เป็น follow buy
เป็น follow buy ใช่
ค่ะ มีแนวต้านถัดไปถ้าเกิดผ่านที่ 575 อยู่ที่ไหนคะ
6.40 บาท
6บาท40 นะคะ ในทางตรงกันข้ามค่ะ
แล้วก็7 บาท
575 ถ้าหากว่าไม่ผ่านไม่ follow buy นะคะ การย่อมารอบนี้จะลงมาที่แนวรับไหนคะ
แนวรับก็จะอยู่ที่นะครับ5.35 บาทนะ
5บาท35 นะคะ เพราะฉะนั้นดูตามกรอบนะคะ5 บาท35
ใช่
5บาท75 5บาท 75 และตัว6บาท40
ใช่ฮะ
นะคะ
ครับ
ค่ะ นี่คือตัวแรกคือ Jasmine นะคะ มาที่ตัวถัดมากันเลยค่ะ คุณนิพนธ์คะ
CPF นะครับ
ค่ะ CPF ค่ะ
CPF เบรกขึ้นมาแล้วนะฮะอย่า CPF ลุ้นเลยนะครับลุ้นไปที่25นะฮะ
ค่ะ
นะครับ
CPF นะคะ
CPF แนวต้านแรก23.80 บาทนะฮะแถวนี้น่าจะมีย่อก่อนนะครับ
ค่ะ 23 บาท80
ย่อทิ้ง
น่าจะมีย่อ
มีย่อครับใช่
ค่ะ ตอนนี้ราคาหน้ากระดาน 23บาท 60 ค่ะ
23.60 บาท เพราะนั้นก็รอมันย่อๆแถวนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูตอนเบรกนะครับเบรก24.50 บาทก็จะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นใหญ่นะครับก็สามารถขึ้นไปได้ถึง26บาทนะฮะ
น่าจะผ่านยากไหมคะ 24บาท
ไม่ยากนะฮะ
50
pattern นี้เป็น pattern ขึ้นนะฮะ
ค่ะ อย่างนี้
pattern ต้องขึ้นนะฮะ
ค่ะ กลยุทธ์
ต้อง26นะฮะ
ต้องยังไงคะ คือคนที่
ก็เรารู้แล้วว่ากรอบแบบนี้ถ้ามันย่อเราก็ซื้อนะครับ
ค่ะ
ย่อก็ซื้อนะครับเบรก 24.50 บาทก็ซื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้ว
เป้าหมายก็ไปแถว26นะฮะ
26 บาทนะคะ ถ้าผ่าน 24บาท50
ครับ
ไปต่อ 26 บาทแนวต้านนะคะก็รอดูจังหวะดูภาวะตลาดดูแรงขับเคลื่อนของหุ้นอีกทีด้วย
ใช่ 24.50นะก็จะมีย่ออยู่แล้วนะครับแถว 25มีย่ออยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ย่อโดยมีแนวรับ ถ้าย่ออยู่ที่แนวรับเท่าไหร่คะ
ใช่ ย่อของมันก็มันถ้าย่อก็จะอยู่ที่23.80 บาท
23.80 บาทก็คือประมาณพอๆหน้ากระดานนะคะเพราะว่าหน้ากระดาน 23 บาท
ใช่ฮะ ใช่
60 สตางค์
มันต้องผ่านขึ้นไปก่อน
ค่ะ
ผ่านขึ้นไปชน25เนี่ยมันจะย่อมาสถาน23.80 บาท
ค่ะ
นะครับมันก็จะขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะมันถึงจะไป26นะฮะ
ค่ะสำหรับกลุ่มของ Commodity Energy นะคะ
ก็ commodity ตอนนี้ที่ขึ้นแรงมากก็คือกลุ่มเรือนะฮะค่าระวางเรือขึ้น 7% นะฮะ
ค่ะตัวไหนเด่นๆบ้างคะ
ก็ได้ทั้งสองตัวนะทั้ง PCS แล้วก็ TTA PCS ก็รอลูกหุ้นเข้านะ TTA ก็น่าจะเป็นตัวที่ขึ้นไปได้ก่อนนะฮะทั้งหมดก็คือ ต้องไปยืนที่ TTA ต้องไปยืนที่14 บาทนะครับ ก็ระบา TTA นะครับ ไปได้ถึงแนวต้านนะครับแนวต้าน TTA อยู่ที่13.40 บาท นะครับ ยังเป็นขาลงอยู่นะฮะยังไม่ได้เปลี่ยนแนวโน้มขึ้นนะครับ
ยังไม่ได้ไปไหนไกลเท่าไหร่นะคะ
ใช่นะฮะแต่ก็มีสัญญาณ
ค่ะ
divergence เกิดขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
อาจจะบอกว่า12 บาท bottom ไปแล้วนะฮะ นะครับก็ลองถือลุ้นดีกว่านะฮะ
เพราะฉะนั้น ค่ะก็ยังไงเดี๋ยวด
ถือลุ้นไป
ู
14.50 บาทนะ
แนวต้านที่ 14.50 บาทก่อนนะคะเพราะว่า
ใช่เพราะค่าระวางเรือขึ้นแบบนี้มีนัยสำคัญนะครับคือขึ้นแรงมากใช่
แรงของกลุ่มเดินเรือยังไปไหนไม่ค่อยไกลนะคะถึงแม้ว่าจะขึ้นมาเป็นช่วงๆก็ยังคงเป็นขาลงอยู่โดยเฉพาะกราฟของ
ใช่ ใช่
TTA ที่คุณนิพนธ์บอกว่า
นะครับแต่เนื่องจากมีสัญญาณ
ยังเป็นขาลงอยู่
เป็นสัญญาณ bullish divergence ก็อาจจะมีการกลับตัวไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือที่12 บาทอาจจะเป็น bottom ไปแล้วนะฮะ
ค่ะมาดูที่ PSL อีกตัวหนึ่งค่ะ
แล้วก็ใช่ PSL นะครับ
9 บาท 25 สตางค์ค่ะ
ก็ PSL พอดีเพิ่มทุนอยู่นะฮะเพราะฉะนั้น PSL ก็รอต้องรอนะครับ
ค่ะ
ต้องรอนะ PSL ยังสัญญาณยังไม่มานะครับ
ค่ะ
คือต้องรอลูกหุ้นเข้านะครับไม่งั้นยังเล่นไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ก็ดู TTA ไปตัวเดียวก่อนนะครับ
ค่ะสุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันด้วยนะคะคุณนิพนธ์คะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ
ก็เป็น ถ้าใครเล่นก็จะเป็น selective buy อยู่นะครับตลาดที่ยังเล่นตามปัจจัยอยู่ก็ยังถือว่าโอเคยังดีอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นภาพรวมก็คือการเล่นหุ้นก็ไม่ควรจะเข้ามาเยอะนะฮะเพราะตลาดก็รอนะครับรอจะต้องมีสัญญาณ reversal นะครับ
ค่ะ
ไปถึงภาพใหญ่ของตลาดนะครับแต่ภาพเล็กก็คือหุ้นรายตัวมันก็ต้องดู
ซึ่งยังไม่เกิดขึ้น
reversal เป็นรายตัวไปนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นภาพรวมเนี่ยก็ต้องรอให้ตลาดมันกระแทก ลงไปแล้วก็ มีสัญญาณกลับตัวขึ้นเข้าไปเล่นนะฮะตอนนี้อาจจะขึ้นไปก่อนแต่ถ้าสัปดาห์ถ้าไม่มีสัญญาณ
ค่ะ
reversal อ่ะก็อยากเข้าเอาเงินทั้งหมดเข้าไปยุ่งกับตลาดนะครับเราจะอยู่ตลาดแค่ 20% ก็พอนะครับ
ค่ะก็ยังไงเบื้องต้นยังคงมองไปได้ไม่ไกลสำหรับเซ็ตยังคงเป็นลักษณะการ sideway นะคะ
ครับไปไม่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์วันต่อวันยังไงก็ตามแฟนคลับคุณนิพนธ์มาติดตามได้ในวันเสาร์นะคุณนิพนธ์จะเปิดสายให้ถามหุ้นด้วยในการ stop loss ช่วง 2 ทุ่มนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะมองว่าหุ้นไทยยังคง sideway ออกด้านข้างมูลค่าการซื้อขายก็ยังคงเบาบางอยู่นะคะ Selective Buy เลือกหุ้นเป็นรายตัวตัวไหนมีสัญญาณการกลับตัวถึงจะเข้าไปซื้อได้นะคะส่วนภาพรวมของตลาดหุ้นยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวและภาพรวมตลาดหุ้นยังเป็นกรอบการแกว่งตัวออกด้านข้างไม่ขึ้นแรงและไม่ลงแรงนั่นเองนะคะการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้ดูเป็นรายตัวค่ะอย่างตัวที่ยังคงมีสัญญาณของการโฮได้หลังจากที่มีสัญญาณซื้อมานิดๆหน่อยๆนะคะก็คือ ตัวของ Jasmine และตัวของ CPF นั่นเองนะคะ ก็ดูตามกรอบแนวต้านนะคะ ถ้าหากว่าเบรกจุดสูงสุดในรอบนี้ได้ follow buy ค่ะ แล้วก็ยืมตั้งจุด stop loss ด้วยนะคะ นี่เป็นมุมมองสถานการณ์ล่าสุดจากทางบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าค่ะหมดเวลาของ Stop Loss ในช่วงภาคเย็นวันนี้แล้ว อย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอย้อนหลังกันทาง YouTube นะคะ ช่วงนี้ THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานเนชั่นลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ